ค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เอ่อ น้องๆป หก ทุกคนค่ะ คลิปนี้นะครูก็จะทำแบบทดสอบนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าทดสอบความรู้ว่าน้องๆนะคะมีความรู้ในระดับไหน เตรียมตัวพร้อมหรือยังสำหรับการสอบนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยแรกๆเลยนะคะสำหรับคนที่น้องๆต้องการเตรียมสอบกลางภาคนั่นเองค่ะ ในเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะนะประมาณนั้น อ่ะ มาพร้อมกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่วิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ข้อไหนไม่ใช่วิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์นะคะ คำตอบค่ะ น้องๆเห็นคำตอบกันแล้วหรือยังนะคะ ก็คือ การอะไรเอ่ย การสร้างหลักฐานขึ้นมาเองค่ะนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่วิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์นะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่สองค่ะ ใครไม่อยู่ในขั้นตอนของการ อ่า เดี๋ยวครูไฮไลท์ด้วยก่อนเนาะ ใครไม่อยู่ในขั้นตอนของการสืบค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อ่า ใครไม่อยู่ในขั้นตอนของการสืบค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ อันไหนเอ่ย นะ ไม่ใช่ขั้นตอนสืบค้นนะ นะคะ เป็นการ เอ่ย ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ขั้นตอนในการสืบค้นหลักฐานหรือรวบรวมหลักฐานนะคะ นะ เอาใหม่ ไม่ใช่ขั้นตอนของการสืบค้นหลักฐานนะจ๊ะ ก็คือ นี่ไง สมบัติค่ะ สมบัตินะคะ ทำไมเอ่ย เลือกหัวข้อของการศึกษาอันเนี้ยมันไม่ใช่ในเรื่องของการสืบค้นหรือรวบรวมข้อมูล มัน มัน มันเป็นในหัวข้อที่หนึ่งเลยถูกไหม ในเรื่องของการกำหนดหัวข้อนั่นเองค่ะ เราไปต่อข้อที่สามนะจ๊ะ หลักฐานทางประหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดค่ะ น่าเชื่อถือมากที่สุดนะ คำตอบคือ ศิลาจารึกนั่นเองค่ะ นะ อ่า เป็นหลักฐานชั้นต้นแล้วก็เป็นหลักฐานที่ อ่า เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่ ข้อที่สี่นะคะ ใครอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์ ใครอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์ แน่นอนค่ะ ก็คือการนำเสนอข้อมูลใช่ไหม อาจจะอยู่ในรูปของรูปของการรายงาน ในเรื่องของจัดนิทรรศการได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบคือพิกุลนะคะนำข้อมูล นี่ พิกุลนำเสนอข้อมูลนั่นเองค่ะ นี่แหละคือขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์นั่นเองจ้ะ ต่อไปค่ะข้อที่ห้านะคะน้องๆนะ ข้อที่ห้านะ ข้อใดคือหลักฐานชั้นรองทางประวัติศาสตร์ค่ะ หลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลัง หลังเหตุการณ์นั้นจบลงแล้วถูกไหมนะคะ คำตอบคือ มีภาพถ่ายอนุสาวรีย์ปราสาทหินแล้วก็เครื่องทองเก่าค่ะ อันไหนเป็นหลักฐานชั้นรอง แน่นอนค่ะ คืออนุสาวรีย์ เราจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนั้นจบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เราก็สร้างอนุสาวรีย์นั่นเองค่ะนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ ข้อใดไม่ใช่แหล่งค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ข้อใดไม่ใช่แหล่งค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะ อันไหนไม่ใช่ คำตอบค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยน้องๆคงตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ มีห้องสมุดพิพิธภัณฑ์วัดสมัยสุโขอยุธยา ห้างสรรพสินค้านั่นเอง อันนี้ไม่ใช่แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อใดไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ข้อไหนไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ น้องๆเจอยัง มีกฎหมายตราสามดวง พระราชนิพนธ์ไกลบ้าน ปฏิทินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และก็ตำนานพระแก้วมรกตนั่นเองค่ะ คำตอบนะ อันไหนที่ไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ คำตอบคือปฏิทินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ เราไปต่อข้อที่แปดนะคะ แหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์ข้อใดที่ต้องเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์ แหล่งข้อมูลประ ประวัติศาสตร์ในข้อใดที่ต้องเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์นะคะ คำตอบคือผู้สูงอายุหรือนักปราชญ์นะคะของชาวบ้าน เราก็จะไปสัมภาษณ์กับเขา เขาอาจจะอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆก็ได้นะ เราจะเก็บข้อมูลโดยวิธีการสัมภาษณ์ค่ะ เรามาต่ออีกสองข้อนะคะ ถ้าต้องการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลใด น้องๆควรจะ อ่า ควรจะศึกษาจากแหล่งข้อมูลอะไรเอ่ยนะคะ ในเรื่องของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ มีสนธิสัญญาเบลริง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง สมุด ภาพไตรภูมิพระร่วงนะคะ keyword นะคะ การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ แน่นอน น้องๆต้องตอบนะคะ เหมือนที่ครูตอบนะ ก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งนั่นเอง และมาดูข้อที่สิบกันค่ะ ข้อใดคือหลักฐานชั้นต้นที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ นะ เป็นหลักฐานชั้นต้นนะ อ่า มีอนุสาวรีย์วีรชนของจังหวัดต่างๆ วรรณกรรมเรื่องสีแผ่นดิน บทความทางประวัติศาสตร์ หรือพระราชพงศาวดารรัชกาลที่ห้า หลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่เกิดในสมัยร่วมสมัยนั้นจริงๆนะคะ แน่นอนค่ะ ก็คือ พระราชพงศาวดารค่ะ ของรัชกาลที่ห้า นั่นเองค่ะ ทั้งหมด สิบ ข้อ น้องๆคอมเมนต์หน่อยว่าได้ตอบถูกกันกี่ข้อ